ขายหยังน้อ
จ้า มีน้ำส้มมีน้ำมะพร้าวจ้า เป็นส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่น้ำตาล มีเนื้อด้วยทำใหม่สดทุกวันจ้า ใช้ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้งแมนดารินสามอย่างรวมกันจ้า
ขายขวดละ
ขวดเดียวสามสิบบาทค่ะ ถ้าสี่ขวดร้อย
สี่ขวดร้อยขาวๆน้ำอะไรลูก
อันนี้เป็นมะพร้าวจ้า
น้ำมะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เติมน้ำตาล
ไม่เติมน้ำตาล
ค่ะสดจากลูกทุกวันเลย
ขายขวดละเท่าไหร่น้ำมะพร้าว
ราคาเดียวกันค่ะหนึ่งขวดสามสิบถ้าสี่ขวดร้อยจ้ะ
สี่ขวดร้อยน้องอะไรน้องน้องน้องชื่ออะไรนะ
ใช่ค่ะโซเดียมได้ ชื่อกัญญาจ้า
น้องกัญญาพิกัดขายอยู่ที่ไหนนะคะ
อ่าจะเดินขายตามร้านอาหาร
แต่เห็น
เรื่อยๆในขอนแก่นค่ะ จะมาเริ่มต้นที่ตลาดจอมพล มีร้านมานี่มา แล้วก็ร้านข้างหลังต้นเต้ย
ขายถึงกี่โมงแต่ละวันขายถึงกี่โมง
แล้วแต่วันค่ะแม่ บางวันก็หมดเร็วก็สองทุ่ม บางวันหมดช้าก็สามทุ่ม บางวันก็
เตรียมสินค้ามาเท่าไหร่
ไม่เยอะหรอกค่ะ ช่วงเย็นก็แค่แปดสิบแปดสิบขวด
แปดสิบแปดสามยี่สิบสี่โอ้โห สองพันกว่าบาท ได้กำไรวันละสองพันทุนสอง ทุนสี่ร้อยเหรอ
สมพรปากอีแม่
สมพรปากติลูก
ก็พอได้อยู่จ้าเพราะว่าเราเรียนไม่จบเราไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ ก็ต้องมาเดินขายอย่างนี้แหละจ้ะ
คนเรียนจบก็ไม่ใช่ว่าจะมีงาน ได้งานดีเงินดีงานอะไรก็ได้ที่เป็นงานสุจริตดีหมดนะลูกนะเอาสู้สู้ค่ะ